มีแนวคิดหนึ่งในพุทธศาสนาที่ดิฉันว่าหลายคนคงเคยได้ยินแล้วก็เอ่อเกาหัวแกรกๆเหมือนกันนะคะ
<laughs> เรื่องอะไรครับ
เรื่องอนัตตาค่ะ หรือความไม่มีตัวตนนี่แหละค่ะ คือมันฟังดูขัดกับความรู้สึกซึ่งซึ่งหน้าเลย
อืม ใช่ครับ
แหล่งข้อมูลที่เราได้มาก็ตั้งคำถามตรงๆเลยว่า ถ้ามันไม่มีเราจริง ๆ แล้วไอ้ที่กำลังนั่งคิดนั่งฟังอยู่นี่คือใครกัน
นั่นสิครับ
และเวลาทำอะไรลงไป ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ และที่สำคัญสุดๆเลยนะคะไอ้ความรู้สึกว่ามีใครสักคนอยู่ข้างในตัวเราตลอดเวลาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
คำถามพวกนี้แหละครับ คือหัวใจเลย และภารกิจของเราในการเจาะลึกครั้งนี้ คือเราจะลองใช้เครื่องมือที่น่าทึ่งมากจากแหล่งข้อมูลที่ได้มา
เครื่องมืออะไรเหรอคะ
คืออุปมาอุปไมยครับ เพื่อลองถอดรหัสเรื่องที่ดูซับซ้อนนี้กัน เราจะลองสวมแว่นตาอันใหม่ แล้วมองชีวิตในมุมที่ไม่เคยมองมาก่อนเลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วแว่นตาที่ว่านั่นคืออะไรคะ
เราจะลองมองว่าชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับบริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่งครับ
บริษัทเหรอคะ
ใช่ครับ ให้ชื่อว่า บริษัทร่างกายและจิตใจจำกัด บริษัทนี้ดูภายนอกมั่นคงมากนะ มีประวัติ มีทรัพย์สิน มีหนี้สิน แต่มีความลับสุดยอดอยู่อย่างหนึ่ง
ความลับอะไรคะ อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ครับ บริษัทนี้ไม่มีเจ้าของ
โอ้โห เปิดมาก็แรงเลย ถ้าบริษัทไม่มีเจ้าของ ไม่มีประธาน ไม่มี ซี อี โอ แล้วมันจะดำเนินงานอยู่ได้ยังไงคะ ใครเป็นคนทำงาน ใครตัดสินใจ มันน่าจะล้มละลายไปตั้งแต่วันแรกแล้วสิ
นั่นสิครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสำรวจของเรา ถ้าไม่มีเจ้าของก็จะแสดงว่าทั้งบริษัทมีแต่พนักงานล้วนๆเลย
มีแต่พนักงาน
ซึ่งพนักงานเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง นั่นคือขันธ์ห้าครับ
โอ้ ขันธ์ห้า เคยได้ยินค่ะ แต่ไม่เคยเข้าใจจริง ๆ สักที พอมาอยู่ในบริบทของบริษัทแบบนี้มันน่าจะเห็นภาพขึ้นนะ
ครับ ลองดูครับ
ถ้าให้ลองเดานะคะ รูปที่แปลว่าร่างกาย ก็น่าจะเป็นตัวตึกออฟฟิศ เครื่องจักรหรือสินทรัพย์ถาวรของบริษัทถูกไหมคะ
เป๊ะเลยครับ แล้วแผนกอื่นๆล่ะ พอจะเดาได้ไหม
อืม เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ อันนี้น่าจะเหมือนแผนกควบคุมคุณภาพไหมคะ ที่คอยรายงานตลอดเวลาว่า อันนี้ดี อันนี้แย่
เป็นวิธีเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ ใช่เลย มันทำหน้าที่ประเมินผลตลอดเวลา แล้วสัญญาที่แปลว่าความจำล่ะครับ
อันนี้ง่ายเลย แผนกคลังข้อมูลหรือห้องเก็บเอกสาร Archives ชัดๆ คอยดึงแฟ้มเก่าๆ ออกมาอ้างอิงตลอด
ยอดเยี่ยมครับ ส่วนสังขารคือความคิดปรุงแต่ง อันนี้น่าจะเป็นแผนกวางแผนกลยุทธ์ หรือฝ่ายครีเอทีฟที่ชอบคิดโปรเจกต์ใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ สินะครับ
ใช่เลยครับ และสุดท้ายวิญญาณ คือการรับรู้ผ่านตาหู จมูก ลิ้นกายใจ
ก็คือแผนกรับเรื่องหรือ Customer Service ด่านหน้าสุดที่คอยรับข้อมูลจากโลกภายนอกเข้ามาในบริษัท
ถูกทุกข้อเลยครับ
โอเค พอเห็นภาพรวมแล้วค่ะ แต่มีจุดหนึ่งที่ยังสงสัย พนักงานพวกนี้เขาทำงานกันยังไง ทำไมมันถึงดูเป็นระบบได้ ทั้งที่ไม่มีเจ้านายคอยสั่งเลย
จุดนี้แหละครับที่น่าทึ่งมาก คือพนักงานเหล่านี้เขาไม่ได้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ้าวเหรอคะ พวกเขาทำงานกันเป็นกะหรือเป็นชิฟต์ครับ ลองนึกภาพโรงงานที่เดินเครื่องจักรตลอดเวลา พอพนักงานกะเช้าเริ่มเหนื่อย พนักงานกะบ่ายก็เดินเข้ามาแตะมือแล้วทำงานต่อทันทีแบบไม่มีรอยต่อเลย
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าความคิดที่ดิฉันเพิ่งคิดไปเมื่อ สาม วินาทีที่แล้ว ตอนนี้พนักงานคนนั้นออกกะไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วคนที่กำลังคิดประโยคนี้อยู่ คือพนักงานคนใหม่ที่เพิ่งมาเข้ากะ
ใช่ครับ ในระดับที่ละเอียดมากๆ มันเป็นอย่างนั้นเลย ความสุขตอนที่เรากินไอศครีมคำแรก พอเรากลืนลงไป พนักงานแผนกเวทนาที่รับผิดชอบความสุขนั้น ก็หมดกะของเขาไปแล้ว
โห
พอเรากินคำที่สองก็เป็นพนักงานคนใหม่ที่เข้ามารับช่วงต่อ ซึ่งอาจจะรู้สึกสุขไม่เท่าเดิมแล้วก็ได้ นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกเสี้ยววินาที
โห นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ ถ้าพนักงานมันเปลี่ยนหน้ากันตลอดเวลาขนาดนี้ แล้วทำไมถึงรู้สึกว่าเป็นฉันคนเดิมมาตลอดตั้งแต่เช้าจรดเย็นล่ะคะ ทำไมไม่รู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนใหม่ทุกๆวินาที
นั่นคือกลไกที่ทำให้ภาพลวงตานี้ทรงพลังมากครับ
บริษัทนี้มันซ่อนรอยต่อของการเปลี่ยนกะได้ยังไงเนี่ย เนียนมาก
สิ่งที่ซ่อนรอยต่อนี้ไว้เรียกว่าสันตติหรือความต่อเนื่องครับ ถ้ากลับไปที่ภาพบริษัท มันคือกระบวนการส่งมอบงานที่ไร้ที่ติที่สุดในจักรวาลเลย
ส่งมอบงานยังไงคะ
คือวินาทีที่พนักงานกะเก่ากำลังจะหมดเวลา เขาจะส่งมอบไฟล์งานที่ทำค้างไว้ทั้งหมด พร้อมข้อมูลทุกอย่างให้กับพนักงานกะใหม่ที่มารออยู่แล้วแบบทันทีทันควัน
โอ้โห
มันเกิดขึ้นเร็วและแนบเนียนมาก จนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเราดูหนังที่ภาพแต่ละเฟรมเปลี่ยนไปตลอด แต่เพราะมันฉายต่อเนื่องกัน เราเลยเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ลื่นไหล
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการส่งไม้ผลัดในทีมวิ่งสี่คูณร้อยเมตร ที่มันต้องเป๊ะมากๆ เพื่อให้ความเร็วไม่ตก
ใช่เลย
คือความคิดที่สองมันเกิดขึ้นมารับไม้ต่อจากความคิดแรกแบบทันทีเลย จนเราไม่เคยเห็นช่องว่างระหว่างความคิดเลยสินะ
ใช่ครับ และการส่งต่องานที่ราบรื่นนี้เองที่สร้างความเข้าใจผิดครั้งใหญ่หลวงว่า บริษัทเมื่อวานกับบริษัทวันนี้ คือนิติบุคคลเดียวกัน ทั้งที่จริง ๆ แล้วพนักงานอาจจะเปลี่ยนไปทั้งชุดแล้วก็ได้
อืม
นี่คือเหตุผลที่เรายังรู้สึกว่าตัวเราตอนห้าขวบกับตอนนี้เป็นคนคนเดียวกัน ทั้งที่เซลล์ในร่างกายเปลี่ยนไปไม่รู้กี่รอบ ความคิดก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่เพราะไฟล์ความทรงจำมันถูกส่งต่อกันมาเรื่อยๆ เราเลยรู้สึกว่าฉันคนนี้มันต่อเนื่องกันมาตลอด
เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้คุณพูดถึงการส่งมอบไฟล์งานอันนี้เข้าใจ แต่ถ้าพนักงานกะช้ามันดันไปสร้างเรื่องไว้ล่ะคะ
อืม
ไปกู้หนี้ยืมสินหรือทำสัญญาผิดพลาดไว้ เวลาส่งมอบงานนี่เขาต้องส่งมอบหนี้สินต่อไปด้วยหรือเปล่าคะ
คำถามนี้คมมากครับ และนี่คือประเด็นที่หลายคนข้องใจที่สุดจากแหล่งข้อมูลของเราเลย ว่าถ้าไม่มีตัวตนที่แท้จริง แล้วใครต้องรับผิดชอบกรรม
ใช่เลยค่ะ มันน่าจะเหมือนกับว่าพนักงานคนเก่าทำผิดแล้วลาออกไป พนักงานคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาจะไปเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ ทำไมต้องมารับผิดชอบหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อ
อุปมาเรื่องบริษัทให้คำตอบเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากครับ ประเด็นคือหนี้สินหรือกรรมเนี่ย มันไม่ได้ผูกอยู่กับตัวพนักงานคนใดคนหนึ่ง
อ๋อ
แต่มันถูกผูกอยู่กับบริษัท ในฐานะนิติบุคคลครับ มันเป็นหนี้ของบริษัท ร่างกายและจิตใจจำกัด
อ๋อ
ภาพชัดเลย คือตราบใดที่บริษัทยังไม่เจ๊ง ยังมีคนมารับตำแหน่งต่อ ก็ต้องรับผิดชอบบัญชีหนี้สินของบริษัทต่อไปด้วย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ว่าพนักงานคนเก่าหนีไป แต่หนี้นั้นมันอยู่ในระบบบัญชีกลางของบริษัท ใครก็ตามที่เข้ามานั่งเก้าอี้ตัวนี้ ก็ต้องสะสางบัญชีนี้ต่อไป ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เหมือนเราเพิ่งได้งานใหม่วันแรก พอเปิดคอมดูเท่านั้นแหละ เจออีเมลทวงหนี้ที่คนเก่าทำไว้เป็นล้านเลย
อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ
นี่คือคำอธิบายเรื่องการรับผลกรรมโดยไม่มีอัตตาที่ดีที่สุด ไม่ได้มีนายกคนเดิมที่ทำกรรมในอดีตแล้วต้องมารับผลในปัจจุบัน แต่เป็นกระแสของบริษัทกที่เคยสร้างเหตุเอาไว้
อืม
พนักงานชุดปัจจุบันในกระแสของบริษัทกจึงต้องรับผลนั้นไปตามสายงานที่ถูกส่งต่อกันมา มันคือความรับผิดชอบในระดับของกระบวนการ ไม่ใช่ระดับตัวบุคคล
โอเค เรื่องหนี้สินพอเข้าใจแล้วค่ะ แต่ยังมีคำถามพื้นฐานกว่านั้นอีก คือทำไมพนักงานถึงยอมทำงานในบริษัทแบบนี้ล่ะคะ ไม่มีเจ้าของ ไม่มีโบนัส แถมต้องมารับผิดชอบหนี้เก่าอีก อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้วงจรนี้มันหมุนต่อไปได้เรื่อย
แหล่งข้อมูลของเราชี้ไปที่ตัวการสำคัญตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่าอวิชชา หรือความไม่รู้ครับ
ๆ อวิชชา
แต่ที่น่าสนใจคือ ในอุปมานี้อวิชชาไม่ใช่พนักงานคนไหนเลยนะครับ แต่มันคือวัฒนธรรมองค์กรที่บิดเบือน หรือ core value ที่ผิดเพี้ยนที่พนักงานทุกคนยึดถือร่วมกันมา
วัฒนธรรมองค์กรที่บิดเบือน มันคือความเชื่อแบบไหนคะ
มันคือความเชื่อร่วมกันของพนักงานทุกคนที่ว่า บริษัทนี้ต้องมีประธานอยู่แน่ๆ พวกเขาสร้างตำนานของผู้ก่อตั้ง หรือ ซี อี โอ ในจินตนาการขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนทำงานเพื่อประธาน การสร้างตัวตนของประธานที่ไม่มีอยู่จริงนี้ขึ้นมา ก็เพื่อทำให้การทำงานของพวกเขามีความหมาย รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย
เหมือนเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจสินะคะ แล้วในบรรดาพนักงานทั้งหมด มีแผนกไหนที่อินกับวัฒนธรรมองค์กรนี้มากที่สุดไหมคะ
มีครับ และเป็นพนักงานที่หลอกเราได้เนียนที่สุด มีบทบาทสำคัญที่สุดเลย เขาคือพนักงานจากแผนกตรวจสอบ หรือที่เรียกว่าตัวรู้ หรือ the observer
เอาล่ะ มาถึงตัวละครสำคัญแล้วสินะ ตัวรู้นี่ ดิฉันรู้สึกว่ามันต่างจากพนักงานคนอื่นนะคะ ความคิดความรู้สึกมันมาแล้วก็ไปจริงๆ
ครับ
แต่ไอ้ตัวที่คอยมองหรือตัวที่รู้เนี่ย มันรู้สึกเหมือนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเลย มันนิ่ง ๆ เฉย ๆ ไม่ได้หายไปไหน คุณกำลังจะบอกว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นแค่พนักงานชั่วคราวเหมือนกันเหรอคะ
นี่คือกับดักที่ลึกที่สุดที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นเลยครับ หลายคนพอฝึกสมาธิไปเรื่อยๆ จะเริ่มเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เรา ความคิดก็แค่ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่สุดท้ายจะมาติดอยู่ที่ด่านนี้แหละครับ
ด่านตัวรู้นี่เอง
คือไปยึดมั่นว่า ไอ้ตัวที่นั่งมองนิ่งๆอยู่เนี่ยแหละ คือตัวตนที่แท้จริงของเรา คือจิตอมตะ คือแก่นแท้
แล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่คะ
ความจริงก็คือ ตัวรู้ก็เป็นแค่พนักงานอีกคนหนึ่งที่เข้ามาทำงานเป็นกะเหมือนคนอื่นๆ นั่นแหละครับ เขาไม่ได้พิเศษหรืออยู่เหนือกว่าใครเลย
จริงเหรอคะ
หน้าที่ของเขาคือการรู้หรือการสังเกต พอเขาทำหน้าที่เสร็จเขาก็ออกกะไป แล้วก็มีตัวรู้คนใหม่เข้ามาแตะมือรับกะต่อทันที มันเป็นแค่กระบวนการของจิตที่เกิดขึ้นมารับรู้การทำงานของจิตดวงก่อนหน้านี้ที่เพิ่งดับไปเท่านั้นเอง
ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ค่ะ ถ้ามันเป็นแค่พนักงานที่เปลี่ยนกะตลอด แล้วทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนเป็นผู้ดูนิรันดร์คนเดียวกันได้ล่ะคะ
ในแหล่งข้อมูลมีอุปมาที่ช่วยให้เห็นภาพนี้ชัดขึ้นมากครับ คืออุปมากระจกสองบานที่ส่องหน้าเข้าหากัน
กระจกสองบาน
ลองนึกภาพว่าในออฟฟิศมีกระจกบานหนึ่งสะท้อนภาพพนักงานคนอื่น ๆ ที่กำลังทำงานอยู่ แล้วก็มีกระจกอีกบานหนึ่งตั้งอยู่ตรงข้าม คอยส่องภาพในกระจกบานแรกอีกที สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรครับ
ก็จะเห็นเงาสะท้อนซ้อนกันไปเรื่อยๆ ลึกเข้าไปแบบไม่รู้จบ อ๋อ เก็ตแล้วค่ะ
ครับ
ตัวรู้ก็ทำงานแบบนี้เองเหรอคะ คือมันเป็นจิตดวงใหม่ที่เกิดขึ้นมาเพื่อสะท้อนหรือรับรู้การทำงานของจิตดวงเก่าที่เพิ่งดับไป แล้วมันก็สะท้อนต่อกันไปเป็นทอดๆทอดๆแบบนี้ไม่สิ้นสุด เลยทำให้ดูเหมือนมีผู้ดูที่ถาวรคนหนึ่งนั่งอยู่ลึกๆตรงนั้น
ใช่เลยครับ ทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่มีผู้ดูที่เป็นตัวตนถาวรอยู่เลย มีแต่กระบวนการของการรู้ที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่อง เหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไป
โห
พอเข้าใจกลไกนี้ได้ กับดักที่ใหญ่ที่สุดก็ถูกทำลายลง
โอเค ตอนนี้ยอมจำนนแล้วค่ะ บริษัทนี้ไม่มีเจ้าของ พนักงานทุกคนแค่มาเข้ากะ แม้แต่ไอตัวที่เราคิดว่าเป็นประธานมาตลอดก็ดันเป็นแค่พนักงานตรวจสอบที่หลงตัวเองคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราจะปิดบริษัทนี้ทิ้งได้ยังไงคะ
แหล่งข้อมูลสรุปขั้นตอนการชำระบัญชีเพื่อปิดกิจการ หรือนิพพานไว้อย่างเป็นระบบมากครับ ขั้นตอนแรกสุดเลยคือ ต้องเริ่มจากการสลายวัฒนธรรมองค์กรที่ผิดๆนั้นทิ้งไปก่อน
ต้องทลายความเชื่อเดิม
พนักงานทุกคนต้องตาสว่างและยอมรับความจริงให้ได้ว่า ไม่มีเจ้าของหรือประธานบริษัทอยู่จริง การทำลายความเชื่อผิดๆนี้ก็คือการปล่อยวางความยึดมั่นหรืออุปาทานนั่นเอง
พอทุกคนตาสว่างแล้วว่าเราทำงานให้บริษัทผีที่ไม่มีเจ้าของมาตลอด แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ ลาออกกันหมดเลยหรือเปล่า
ยังก่อนครับ ขั้นตอนที่ สอง คือ จัดการงานที่ค้างคาแต่ไม่สร้างหนี้ใหม่เพิ่ม
อ๋อ
หมายความว่าพนักงานกับปัจจุบันยังต้องรับผิดชอบงานเก่าหนี้เก่าของบริษัทต่อไปก่อน คือยังต้องรับผลของกรรมที่เคยทำมา แต่ที่สำคัญสุดๆ คือต้องหยุดสร้างหนี้ใหม่เพิ่มโดยเด็ดขาด
เคลียร์หนี้เก่าไม่สร้างหนี้ใหม่
ใช่ครับ
แล้วขั้นตอนสุดท้ายที่เด็ดขาดที่สุดล่ะคะ
คือการประกาศหยุดจ้างงานอย่างถาวรครับ บริษัทต้องติดป้ายหน้าประตูเลยว่า ไม่ประกาศรับสมัคร และไม่เซ็นสัญญาจ้างพนักงานเก่าใหม่อีกต่อไป
ซึ่งก็คือ
ซึ่งในทางธรรมก็คือการดับตัณหา หรือความทะยานอยากที่คอยเป็นแรงผลักดันให้เกิดการจ้างงานใหม่ๆ เพื่อมาสนองความอยากนั้นอยู่เรื่อย
พอจะเห็นภาพสุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อไม่มีการจ้างพนักงานใหม่มารอรับช่วงต่อ และพนักงานกะสุดท้ายทำงานเคลียร์หนี้ของตัวเองจนหมดสัญญา ซึ่งก็คือการตาย
ๆ ครับ
เมื่อนั้นเองที่บริษัทก็จะปิดตัวลงอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครมาสานต่องาน หนี้สินที่อาจจะยังเหลืออยู่ในบัญชี ก็จะกลายเป็นอโหสิกรรมไปโดยปริยาย
ถูกครับ เพราะมันไม่มีนิติบุคคลใด ๆ มารองรับผลของหนี้นั้นอีกต่อไปแล้ว กระแสของบริษัทได้สิ้นสุดลง วงจรการทำงานในบริษัทนี้ก็จบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์
ถ้าให้ลองสรุปการสำรวจทั้งหมดในวันนี้นะคะ อุปมาเรื่องบริษัทร่างกายและจิตใจจำกัดนี่มันทรงพลังมากจริง ๆ มันทำให้เห็นว่าชีวิตที่ดูเหมือนจะมีตัวตนของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่มีเจ้าของเลย
อืม
เป็นแค่การทำงานร่วมกันของพนักงาน ห้าแผนกที่สลับสับเปลี่ยนกันเข้ากะอย่างต่อเนื่อง จนเราหลงเชื่อว่ามีใครคนหนึ่งเป็นเจ้าของมันอยู่
และประเด็นสำคัญที่อาจจะนำไปลองสังเกตในชีวิตประจำวันได้ก็คือ การตระหนักว่าแม้กระทั่งผู้เฝ้ามอง หรือตัวรู้ที่อยู่ลึกที่สุด ก็เป็นแค่พนักงานชั่วคราวคนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงข้อนี้บ่อยๆ ภาระหนักอึ้งของความทุกข์และหนี้สินที่เราเคยรู้สึกว่าฉันต้องแบกรับไว้ทั้งหมด มันอาจจะเริ่มเบาลงก็ได้นะครับ
ทำไมถึงเบาลงล่ะคะ
เพราะเมื่อเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว ก็จะเห็นความจริงในท้ายที่สุดว่า มันไม่เคยมีใครเป็นเจ้าของความทุกข์นั้นมาตั้งแต่แรกเลย
อืม
มันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นในกระแสงานของบริษัทที่ไม่มีเจ้าของเท่านั้นเอง
ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปสำรวจกันต่อนะคะ ถ้าบริษัทนี้มันดำเนินไปตามนโยบายเก่า หรือกรรมที่ถูกส่งต่อกันมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ แล้วในการทำงานกับปัจจุบันของเราตอนนี้ มีนโยบายเล็กๆ อะไรบ้างที่เราพอจะเปลี่ยนแปลงได้เพื่อที่จะส่งผลต่อทิศทางของบริษัทในวันพรุ่งนี้